สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ การออกกำลังกายโดยเล่นกีฬานะครับ เรื่อง ทักษะการเล่นตะกร้อขั้นพื้นฐานนะครับ เป็นยังไงนั้นไปชมคลิปเลยครับ ก่อนที่จะมีการเรียนการสอนนะครับ เราก็ อบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ อ่าท่าแรกนะครับลูก ยืด ขาก่อนนะครับ ก็ซ้ายนะครับ ก็ให้นักเรียนทำตามนะครับในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ยืดกล้ามเนื้อนะครับไปแล้วก็แขนนะครับห้อยแขนไป ซ้ายนะครับ ก็เขย่งปลายเท้าแขนเหยียดตรงนะครับ ก็เอนไปด้านซ้ายนะครับ อุบร่างกายประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราพร้อมที่จะปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนะครับ นับในใจนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็เปลี่ยนท่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตั้งเข่าขึ้นนะครับ โอเคครับ แรกนะครับที่ครูจะสอนวันนี้ก็คือ การเดาะด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ เป็นยังไงครับชมคลิปเลยนะครับ การเดาะข้างเท้าด้านในนะครับคนที่ยังไม่เคยฝึกเลยนะครับขั้นตอนแรกเราแค่ ฝึกหนึ่งครั้ง แล้วก็จับก่อนนะครับอ่าดูเลยนะครับ ปึ๊บ จับนะครับ จับ ไปนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนชำนาญนะครับถ้าเราได้หนึ่งแล้วก็จับไปเรื่อยอย่างนี้แล้ว หลังจากนั้นก็เพิ่มเป็นสองลูกนะลูก สองแล้วก็จับนะครับ หนึ่งสองแล้วก็จับอย่างนี้นะครับ สองแล้วก็จับ ได้สองครั้งแล้วเพิ่มอีกครับเป็นสามลูกครับ หนึ่งสอง สามแล้วก็จับ หนึ่งสอง สามแล้วก็จับฝึกไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนเกิดความชำนาญแล้วก็เพิ่ม จำนวนไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับงานวันนี้นะครับก็คือให้นักเรียนนะครับ ฝึกทักษะไปแล้ว หลังจากที่ฝึกได้แล้วเนี่ย ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ โดยเอาแค่สองครั้งนะครับ จับหนึ่ง สองแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูนะครับ ในกลุ่มออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากกับนักเรียนไว้แค่นี้ เจอกันไว้คลิปหน้า สวัสดีครับ